อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดู lock seed คาชิโดกิ ของผมมันมีปัญหา ไม่รู้เป็นไร เหมือนกับว่าด้านในมันช็อตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้มีวิธีแก้ยังไง คือผมซื้อมาผมก็ไม่ได้เล่นหรือ หรือทำมันตกเลยนะ ซื้อมาก็เอาไว้ในตู้โชว์เฉยๆ เล่นแค่ครั้งสองครั้ง พอมาวันนี้ก็ดันเป็นอย่างนี้ เนี่ยตามนี้แหละครับ ใครพอมีวิธีช่วยแก้ไขได้บ้าง เดี๋ยวลองใส่เข็มขัดเซนโกคุ สักครู่นะครับ เวรกรรม นะ วางไว้อย่างนี้แล้วกัน เปิดแม่งก็ไม่ติดละ เหี้ย <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เดี๋ยวลองใช้คิวามิ ด้วย ให้ดู ว่ามันช็อต โอ้ อาการหนัก เพื่อนๆคนไหนมีวิธีแก้ ช่วยโพสต์บอกหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ